สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับ ห้า สายพันธุ์สุนัขฉลาดแสนรู้กัน ใครก็ตามที่ตามหาเพื่อนรักสี่ขาแสนรู้ที่มีความฉลาด เชื่อฟังคำสั่งได้ดีและฝึกสอนได้ง่ายต้องห้ามพลาดเลยครับ เราไปชมกันเลยว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง บอร์เดอร์ คอลลี่ สุนัขพันธุ์ บอร์เดอร์ คอลลี่ เป็นสายพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดในโลกครับ จากการวิจัยสุนัขที่ชื่อว่าเชเซอร์ สามารถจดจำคำศัพท์ได้มากถึง หนึ่งพัน คำครับ บอร์เดอร์ คอลลี่ ยังเป็นสายพันธุ์ที่มีความคิดเป็นของตัวเอง สามารถบอกความต้องการตัวเองได้ เป็นสุนัขที่ขี้อ้อน ร้องขอสิ่งต่างๆเป็นด้วยครับ แสนรู้มากๆ และก็นิสัยพวกเขาก็น่ารักมากๆเช่นกัน เพราะมันจะรักเจ้าของ ขี้อ้อน และก็ร่าเริงมากๆเลยครับ สอง พุดเดิ้ล สุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลสามารถรับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนได้ดี แถมยังมีความจำดี ฟังคำสั่งและก็จำคำได้เก่งมากๆเลยครับ พุดเดิ้ลอาจจะถูกคิดว่าไม่ได้เป็นสายพันธุ์สุนัขที่ฉลาดนัก เพราะมันมีหน้าตาที่ปุกปุยน่ารัก แต่ความจริงแล้วพวกมันมีความเชื่อง และก็ฟังคำสั่งได้เก่งมากๆเลยครับ ในสมัยสงครามมีการใช้เจ้าพุดเดิ้ลเป็นตัวช่วยส่งของ และก็อาวุธต่างๆให้กับทหารถึงสนามรบเลยครับ สาม โดเบอร์แมน พินเชอร์ โดเบอร์แมน พินเชอร์ เป็นสุนัขสายพันธุ์ยักษ์ใหญ่ที่กล้าหาญไม่เกรงกลัวอะไร แถมยังจงรักภักดีและก็ตื่นตัวอยู่เสมอครับ เป็นสุนัขที่ฉลาดที่สุดอันดับห้าของโลกครับ เพราะพวกมันมีทั้งความฉลาด ฝึกง่าย พร้อมที่จะเรียนรู้เสมอ และแม้พวกมันนั้นจะตัวใหญ่ ดูน่าเกรงขาม แล้วก็กล้าหาญมากๆ แต่ก็มีมุมที่อ่อนโยนมากๆด้วยเช่นกันครับ สี่ เชทแลนด์ ชีพด็อก เชทแลนด์ ชีพด็อก เป็นสุนัขพันธุ์ขนาดกลางครับ ที่มีความเฉลียวฉลาดมาก จากชื่อก็อาจจะพอเดาได้ครับ ว่าในอดีตพวกมันนั้นถูกใช้เป็นสุนัขควบคุมฝูงแกะนั่นเอง หรือว่าพวกสัตว์ปีกอย่างไก่เป็ดห่านครับ เชทแลนด์ ชีพด็อก เป็นสุนัขที่เชื่อง เชื่อฟังคำสั่งได้ดี และก็มีฝีเท้าที่ว่องไวน่าดูเลยครับ แถมมันยังมีนิสัยที่รักใคร่เจ้าของ ขี้อ้อน และเข้ากับเด็กๆได้ดีครับ ห้า ออสเตรเลียน แคทเทิล ด็อก ออสเตรเลียน แคทเทิล ด็อก เป็นสุนัขพันธุ์เล็กครับ ที่เจ๋งแจ๋ว เพราะในอดีตพวกมันนั้นเพื่อดูแลฝูงสัตว์ใหญ่ๆอย่างเช่นพวกวัว เหล่า ออสเตรเลียน แคทเทิล ด็อก เป็นสุนัขที่มีพลังงานเหลือล้นครับ การฝึกให้พวกมันนั้นช่วยงาน และก็มอบหมายหน้าที่ให้พวกเขา จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะหากว่ามันนั้นไม่มีอะไรทำ ก็อาจจะเบื่อจนไปกัดข้าวของเสียหายได้ แล้วพวกมันนั้นยังมีความฉลาดมาก และก็เป็นสุนัขที่มีระเบียบมากสายพันธุ์หนึ่งเลย ต่อให้เขานั้นหยิบของเล่นออกมา ก็จะนำกลับไปวางที่เดิมครับ เรียกได้ว่าน่ารักแสนรู้สุดๆเลย เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับ ห้า สายพันธุ์สุนัขฉลาดแสนรู้ ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ